สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์และเดียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Microtech นะคะสำหรับแอร์นะคะ สี่หนึ่งสามศูนย์ พัทนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาแกะกล่องนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะว่ารูปร่างตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็การปรับไฟนะคะ ปรับยังไงบ้างนะคะ ไฟเข้าไฟออกนะคะ และที่เคยบอกว่ามีเพียงหนึ่งหน้าจอนะคะ แล้วก็ดูสถานะต่างๆได้เนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาแกะกล่องนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูได้ได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวที่เราทดลองนะคะ แล้วก็ทดสอบด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัว Variac นะคะที่ปรับไฟตกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ปรับไฟให้ตกนะคะ แล้วก็มาดูการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ว่าที่เคยบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำงานอย่างอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราทำการแบบติดตั้งใช่ไหมคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ไม่มีใครไปยุ่งกับตัวเครื่องเลยนะคะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานด้วยตัวมันเองนะคะ ทั้งปรับไฟนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟเองนะคะ ซึ่งใครในตอนนี้ที่เจอปัญหานะคะ ไฟตกนะคะ โดยเฉพาะแอร์เนี่ยใช้งานไม่ได้นะคะ อยากใช้คู่กับแอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Microtech สี่หนึ่งสามศูนย์ นะคะ ก็รองรับแอร์ได้ถึงขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ หรือว่าน้อยกว่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เก้าพัน นะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว Microtech ตัวนี้ได้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาปรึกษานะคะ แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะต้องการใช้ในบ้านนะคะ ที่ทำงานที่ออฟฟิศนะคะ หรือว่าจะเป็นที่บริษัทนะคะ หรือว่าที่บ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ ที่เจอปัญหาไฟตกเยอะๆนะคะ อยากจะควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว Microtech นะคะ สี่หนึ่งสามศูนย์ ตัวนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตกแล้วกันนะคะ หรือว่าเจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากอยู่นะคะ ก็คือจะแนะนำนะคะว่าให้มาใช้นะคะ Microtech รุ่น สี่หนึ่งสามศูนย์ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าไฟจะตกนะคะ หรือว่าไฟจะเกินนะคะ หรือว่าไฟจะกระชากมาแค่ไหนเนี่ยตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ
ค่ะ
ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์รองรับไฟเกินนะคะที่เข้ามาเนี่ยได้สูงสุดนะคะ ก็คือ สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟนะคะ ไวและก็อัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยอยากจะให้ลูกค้านะคะ สังเกตดีๆดูดีๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปตั้งค่านะคะ หรือว่าไปตั้งค่าเลือกโหลดเลือกเรียนหรือว่าไปปรับอะไรเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยมันทำงานนะคะ สังเกตดูนะคะว่าทุกอย่างนะคะ เครื่องเนี่ยตั้งอยู่เฉยๆต่อแค่ไฟเข้านะคะเครื่องจะทำหน้าที่ก็คือปรับและเพิ่มไฟเองอัตโนมัตินะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะ ไม่ว่าใครจะไปใช้ที่บ้านนะคะ หรือว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่ผู้หญิงนะคะ หรือว่ามีแต่แบบเออคนแก่อะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ หรือว่าบางคนบอกว่าเออที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยเป็นไฟหรอกนะคะ แต่ว่าอยากจะใช้ตัวที่อัตโนมัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ยิ่งเป็นเรื่องไฟหรือว่าเป็นเรื่องเครื่องกันไฟตกเนี่ยอยากจะแบบให้มันทำงานของมันเลย ให้ช่างมาติดให้ให้ช่างมาทำเนี่ยให้ครั้งเดียวทีเดียวจบเลย คือเราไม่ต้องไปจับเครื่องแล้วนะคะ เพราะบางทีเนี่ยบางคนเขาก็จะกลัวไฟใช่ไหมคะ ก็แนะนำนะคะให้ใช้รุ่นนี้
ค่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันปรับเองเพิ่มเองอัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าไฟจะตกหรือไฟจะเกิน หรือว่าไฟจะกระชากนะคะ มันจะทำหน้าที่ของมันเอง
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ไฟเข้าเนี่ยมันก็จะมีสถานะบอกนะคะว่า ไอ พี เท่าเท่าไหร่ อย่างเช่นนะคะ ตอนนี้เนี่ย ไอ พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่าไฟที่เข้ามาเนี่ยมันตกใช่ไหมคะ แล้วเครื่องเนี่ยพอมันปรับนะคะ มันคือจะเป็น โอ พี โอ พี ก็คือเป็นไฟออก output นะคะ จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยเห็นป่ะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเราทำไมคะ ทำงานได้อย่างอะไรคะ ปกติเสถียรแล้วก็นิ่งนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ ที่จะเอาไปใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นนะคะที่หม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ วัตต์เต็ม แอมป์เต็มนะคะ ที่เคยบอกกันไว้ว่าวัตต์แท้แอมป์แท้นะคะ ซื้อไปเนี่ยไม่เสียดายเงินแน่นะคะ หรือว่าเงินไม่หายอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อ สี่ เค ไปอย่างเงี้ยค่ะ ตัวละ สามพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้นะคะ บอกเลยว่าส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วก็แถมสายไฟยาว หนึ่ง เมตรไปให้ด้วยนะทุกคน สายไฟที่แถมเนี่ยก็จะมีสายดำใช่ไหมคะ สายแดงนะคะ สายดินนะคะ สายเขียวก็คือสายดินนะคะ ไปถึงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเครื่องนะคะ ต่อกับเบรกเกอร์นะคะ ที่ควบคุมแอร์แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ คือเอาง่ายๆพอไปถึงเนี่ยใช้งานได้เลยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานพวก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง หรือว่า ซี อี เนี่ยจะมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นของอินเดียแท้นะคะ อินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ บอกว่าโอ้โหได้ยินจนแบบว่าชินหูไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าตัวนี้มันทนมากนะคะ การใช้งานดีทนทานนะคะ และตัวนี้มีคนใช้กันเยอะมาก รีวิวนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศคือเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะไปใช้นะคะ พวกคาเฟ่ร้านกาแฟ โฮมสเตย์ บ้านพักนะคะ ออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็ใช้กันนะคะ เพื่อที่จะควบคุมนะคะ ไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะคะ ในออฟฟิศต่างๆเนี่ยนะคะ พังนะคะ พังเกิดปัญหาพังเนี่ยมันก็เกิดจากพวกไฟตกเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นพวกหลอดไฟ หรือว่าแอร์อย่างเงี้ยค่ะ พัดลมอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะพังได้เสียหายได้นะคะบอกบางครั้งเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแอร์เนี่ยอยู่ดีคอยจะตัดนะคะเฮ้ยตัดการทำงานเดี๋ยวไม่เย็นเดี๋ยวมีแต่ลมร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมแอร์ไม่แบบเออไม่เย็นสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากอะไรคะพวกไฟไม่พอ ไฟตกนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากให้พวกหลอดไฟขาดบ่อย พัดลมไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำนะคะให้มาใช้นะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นไมโครเทคตัวนี้ก็ได้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยมันรองรับนะคะ ตัวนี้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ถึงได้ สิบสอง แอมป์นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปใช้กับหลอดไฟก็ได้ พัดลมก็ได้นะคะ หรือว่าจะคุมในบ้านก็ได้นะ สมมติว่าถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะคะ ให้ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่คือปรับไฟเพิ่มไฟนะคะ เหมือนเป็นตัวกรองไฟในบ้านเราค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่พี่เมย์บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยรองรับกระแสได้ถึง สิบสอง แอมป์นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้กับแอร์เพียงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าที่ฟังจาก ดอกเตอร์ Green Life นะคะ ก็คือส่วนมากเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับแอร์นะคะ สามารถที่จะนำไปใช้อย่างอื่นได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ ที่ไม่เกิน สิบสอง แอมป์นะคะสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือใครที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับแอร์นะคะ ก็สามารถที่จะควบคุมแอร์นะคะ ได้โดยเฉพาะเลยนะคะ หนึ่งตัวเนี่ยก็คือควบคุมแอร์ได้หนึ่งเครื่องนะคะ และใครนะคะในตอนนี้ที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะคะ อยากที่จะสอบถามเข้ามานะคะว่า ตัวเครื่องเนี่ยทำงานยังไงนะคะ ติดตั้งยังไงบ้างนะคะ ในกล่องมีคู่มือหรือเปล่านะคะ สามารถที่จะสอบถามมาได้เลยนะคะ ซึ่งในกล่องแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ รวมถึงการแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าต่อยังไงนะคะ สายนิวตันสายลายสายดินนะคะ ต่อยังไงนะคะ ก็จะมีบอกในแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงคู่มือการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ก็มีไปให้เหมือนกันนะคะ และตัวนี้นะคะ รับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะคะ เรื่องอะไหล่เนี่ยก็คือมีครบพร้อม เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะกังวลใจนะคะ ว่าตัวเครื่องเนี่ยถ้าเกิดใช้ไปนานๆนะคะ ถ้าเกิดส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมีปัญหามาหรือว่าพังมาล่ะ อย่างเช่นตัวรีเลย์ใช่ไหมคะ ไม่ก็การ์ดจอนะคะ ต้องซื้อเป็นตัวใหม่เลยไหมนะคะ มีแบบเอ่ออะไรให้หรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยก็มีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าที่ ดอกเตอร์ Green เนี่ยเป็นผู้นำเข้าราคาส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องแล้วก็ตัวอะไหล่เนี่ยของเราก็มีครบพร้อมนะคะ ทั้งหน้าจอนะคะ หม้อแปลง ตัวรีเลย์นะคะ ก็มีให้ครบพร้อมนะคะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ใน ไลน์ Shop นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น S I D R G R W E N นะคะ ทักมาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้เร่งนะคะ ว่าต้องซื้อเลยนะคะ แวะมาแบบพูดคุยกันก่อนนะคะ ว่าต้องการใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะคะ และถ้าเกิดมีเยอะประมาณนี้เนี่ยใช้เป็นตัวไหนดีจะตัวสำหรับแอร์หรือว่าเป็นรุ่น mainline เลยดีไหมนะคะ เพราะว่าที่ drgreen เนี่ยมีหลายรุ่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะคะ รุ่น ห้า เค สิบ เค ยี่สิบ เค สามสิบ เค นะคะ หนึ่งไฟหนึ่งเฟสหรือว่าไฟสามเฟสนะคะ ทาง drgreen ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ยังมีเป็นคลิปรีวิวต่างๆนะคะ ผ่านทางช่องทางเอ่อ YouTube นะคะ drgreen Channel นะคะ แล้วก็จะมีเป็น TikTok นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook Page ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูคลิปไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ หรือว่าการรีวิวสินค้าตัวอื่นเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากเป็นเครื่องเอ่อแก้ไฟตกนะคะ อัตโนมัติ หรือว่า Stabilizer เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะสำหรับ แอร์ นะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน พี ที ยู นะคะ รุ่น Microtech สี่หนึ่งสามศูนย์ ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ